สวัสดีครับท่านรัก Roblox แบบ Tower Defense ทุกท่านวันนี้อยู่กับผม LATTELIXZ Channel เปิดคลิปมาแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือมาหาของ EVO ให้อุนคิโอราตัวแบกของเรา แต่พอกลับไปหน้าล็อบบี้แล้วเนี่ย ดูสิครับทุกท่าน หน้าตู้ตอนนี้ก็คือตัวที่ผมอยากได้มาก เพชรเราเนี่ยมันพอการันตีอยู่แล้วนะครับ ถ้ามันไม่ออกจริงๆ เราก็เลยลุยเลยครับ ตั้งแต่เล่น Tower Defense มานี่คือเล่นอยู่ 3 map เท่านั้นนะครับ ก็คือ Anime Adventure Anime Vanguard แล้วก็มี map นี้เป็น map ล่าสุดที่เพิ่งเปิดได้ไม่กี่วัน นั่นก็คือ Anime Final Strike นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกชอบมาก เพราะว่าผมอัดคลิปได้ ผมสามารถเล่นในมือถือได้โดยที่มันไม่เด้งไม่หลุดนะครับ ทุกคนสามารถเปิดเอฟเฟกต์ได้ทุกอย่าง ผมก็เลยอยากมาทำคลิป และจุดมุ่งหมายของคลิปนี้ของเราก็คือการ Evo Ulquiorra ซึ่งจะเป็นตัวแบกของเรา มันเป็นตัวเวทนะครับทุกคน ซึ่งมึงใครอะ 50%ไม่ออกไปออก 1.4%โอ๊ย แต่เนื่องจากเพชรเรายังเหลือๆนะครับ เราก็เลยเปิดไปต่อเลยครับ ไม่สนใจ เมื่อกี้คือผมพูดถึงนะแล้วผมลืมไปแล้ว นั่นเลยครับ ก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ อยากจะเด่น อยากจะดัง จะไม่หันหลังกลับมา กระเป๋าเต็มก็เลยไปเคลียร์กระเป๋าแล้วก็มาสุ่มกันใหม่อีกรอบนะครับ เลโกคูอยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้เพชรเหลืออยู่ที่ 5,000 ทุกคนมันจะได้ไหมคือผมลุ้นมาก ผมกลัวมันไม่ออก อ่ะผมจำได้แล้ว ผมชอบแบบนี้เพราะว่าเอฟเฟกต์มันแบบว่าสวยมาก แล้วโมเดลทำดี
มึงคอยอีกแล้วเนี่ย
ทุกคนบรรลุเลยไปสองรอบแล้ว แต่ว่าเพชรยังเหลือไปกันต่อครับ เราไม่สนอยู่แล้ว
เออ
ไอ้น้องทำไมทำอย่างนี้กับพี่อะเล่นโงคูเล่นโงคูเล่นโง
เออ มาสักทีแม่งเอ้ย
แล้วก็ได้เวลาไปทำจุดหมายของเราที่เราตั้งไว้นั่นก็คือ Evo Ulquiorra นะครับ นี่ลายสลออ้าว Fragment ไม่พอนะครับ Epic โอ๊ย แต่ในเมื่อมันไม่พอนะครับ เกมนี้ชอบอีกระบบหนึ่งก็คือการ convert ของที่เรามีนะครับ ไปเป็นอีกชิ้นหนึ่งได้ ซึ่งชอบมากเอาล่ะทุกคนตอนนี้มันพร้อมจริงๆแล้วที่เราจะ evolution Ulquiorra เป็นร่างที่มันมีปีกสีดำเอายัง เอ๊ะ ผมลืมถอดตัว เอาล่ะมันมาแล้วชวิงนี่ครับ Ulquiorra Resurrection โคตรเท่ ในเมื่อมัน evo แล้วเราก็พร้อมที่จะ re-rotate ให้มัน ซึ่งมันมีอยู่แค่ 11 เราก็ไม่สน มันเป็นออสลอตอะไรไม่เอา เพราะว่าเราจะ ผมจะเอา swift หนึ่งนั่นเองขอบคุณครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ขอบคุณครับ ผม LATTELIXZ Channel ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นั่นด้วยนะครับ